มันมีพิษมีภัยอะไรไหม
ไม่ผมไม่มีพิษมีภัยเลยครับท่านอาจารย์
กูให้มันเนี่ยแหละ คนที่สามเนี่ย ไม่มีใครแล้ว
ผมขอบพระคุณมากครับ
เก็บไว้ให้ดี
ครับผม
ติดตัวอย่าให้หาย ของนี้จะเป็นของป้องกันชีวิตของเอง
ครับผม
และครอบครัวของเอง และของที่จะเข้ามาในตัวของเอง เอาไป เก็บใส่กระเป๋าให้ดี
กราบสวัสดีพี่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องโอฮาโยนะ ก็วันนี้พี่ๆผมได้เดินทางเข้าป่ามาเพียงคนเดียวนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงเช้านะผม แต่ว่าผมเดินทางมาตั้งแต่6 โมงเช้ากว่านะพี่ๆ FC ทุกคน พี่ๆ FC ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเดินเข้าป่ามาที่นี่แห่งนี้ ก็เพราะว่าผมนั้นจะเดินทางไปหาอาจารย์วลีนะ ที่ผมได้คุยกันเมื่อวาน ก็ท่านบอกว่าท่านจะเป็นคนสอนวิชานะ แต่ท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้สอน เพราะว่าท่านจะให้ไปฝึกกับอาจารย์ของอาจารย์วลีก่อนนะครับ ทุกคนแล้วก็เพื่อแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าผมว่าอาจารย์น่าจะไปรอนานแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าผมมาแต่เช้านะแต่ผมก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมนั้นจะเริ่มทำเวลาแบบสายไปหน่อยหนึ่งนะเอาล่ะทุกคน ผมคิดว่าผมจะเดินทางกันก่อนสักครู่หนึ่งนะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมคิดว่าออกเดินทางกันก่อนนะครับทุกคนไปกันครับทุกคน ก็นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเป็นเวลามาสักพักหนึ่งนะ ก็ผมรู้สึกไม่ฮะผมคิดว่าท่านอาจารย์วลีนั้นน่าจะรอผมพักใหญ่ๆนะเพราะว่าแกบอกให้มารุ่งเช้านะวันนี้ผมก็คิดว่าผมนั้นเมื่อเช้าผมตื่นสายไปหน่อยนะทุกคน ผมปกติแต่ตอนแรกผมคิดว่าผมจะตื่นตี 5แต่ผมตื่นตอน6 โมงไงแล้วตรงผมไม่ได้เผื่อการแบบระยะเข้าป่าไงผมเลยตื่นสายและตอนนี้ผมแบบต้องเร่งเท้านะทุกคน เร่งเท้าเพื่อที่แบบ จะได้แบบไม่ต้องแบบอันนี้ไงทุกคน ไม่ให้เสียแบบไม่ให้พวกท่านอาจารย์ได้บ่นนะที่แบบเราเดินทางไปช้าหน่อย1 นาที2 นาทีหรือจะเป็นกี่วิมันก็มีค่านะทุกคน เพราะว่าอาจารย์เขานั้นแบบเป็นคนที่แบบศักดิ์สิทธิ์นะมันไม่ใช่ไม่เชิงศักดิ์สิทธิ์แล้วนะทุกคนเป็นแบบคำไหนคำนั้นนะเพราะว่าเราพูดกับผู้ที่มีแบบผู้ทรงศีลอะไรประมาณเนี้ยเราต้องทำตามสัญญา หรือว่าที่เราลั่นวาจาไว้นะทุกคนเอาละทุกคน ผมคิดว่า ผมจะเร่งเท้าเดินทางไปหาอาจารย์วลีนะทุกคน และได้ไปทำความรู้จักกับอาจารย์ของท่านอาจารย์วลีอีกคนหนึ่งนะทุกคน ไปกันครับทุกคน เนี่ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
เฮีย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยกูรู้สึกว่า เหมือนจะมีคนมานะ
เสียงมัน คุ้นๆนะทุกคน
ฉันทำพิธีอยู่ใครมารบกวนข้า
กูรู้สึกว่ามีคนมานะ
ทุกคน ผมเปิดคลิปมาหมด
ไม่รู้นะ กูอาจจะคิดไปเองก็ได้ นะวัด เฮ้ยเอาไหม
ไอ้เจ้ากวง
อะไรวะไอ้สาม
เฮ้ยมีนางอาจารย์สาม
มันมีคนมาแอบมองเรา
กวงอาจารย์กวงคุ้นๆนะทุกคน
เดี๋ยวเราเดินหลบไปก่อนดีกว่า สามให้สามมาตามมา
อาจารย์สามบอกก็ไม่รู้นะที่อยู่กับเพื่อนแดงผม แต่อาจารย์กวงนี่คุ้นๆเหมือนเป็นอาจารย์ของ ที่วัดเลยนะทุกคน
แอบตามเนี่ย
แต่ผมก็ไม่เคยเจออาจารย์กวงนะ
แค่ผีเปล่านะ
ผมจะขอแอบย่องตามกันนะ เพื่อที่แบบเป็นที่ประจักษ์นะทุกคน
หรือว่ากูเตือนแล้วนะ ถ้าไม่ฟังกูเนี่ย
ผมจะขอตามนะผมจะไม่พูดอะไรแล้ว
ถ้าตาเนี่ยกูช่วยไม่ได้นะ
เฮ้ย
เตือนมันเหมือนกัน
แกสองคนอยู่ด้วยกันได้ไง อาจารย์สามกับอาจารย์กวง
เฮ้ยสาม
แอบ
ปกติเขาไม่อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ดูเฉย
เฮ้ยเรามาทำพิธีกรรมตรงนี้แหละ คิดว่าน่าจะมิดที่สุดแล้ว
เรามาฝึกวิชากันไม่ใช่หรือตะกวง
เออ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราสองคนน่ะรู้จักกัน มึงว่าอะไร
ไม่มีใครรู้จักนะทุกคน
ไม่มีใครรู้
แล้ววันนี้ผมบังเอิญเดินมา พอดีทุกคน
กูเองก็ไม่เคยบอกใครนะ ว่ากูรู้จักกับมึงน่ะ
ไม่เคยบอกเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูนั่นเด้ โคตรเท่เลยน่ะ
วันโคก
เฮ้ย
เอ็งปีนขึ้นไปสิเจ้ากวง
เฮ้ยเรามาทำพิธีกรรมเว้ย มึงจะปีนบ่าปีนบออะไรวะ ทำพิธีกรรม จะปีนหาอะไรนักหนา
เอ็งทำที่ลกๆอย่างนี้เหรอ
ฮะ
ที่มันลกแบบนี้เอ็งทำพิธียังไง
เฮ้ยก็ทำที่โลกคนก็เห็นอยู่วะ
ผมจะหาที่ ก่อนนะเพื่อไม่ให้อาจารย์ เขา
มีคนแอบตามเรามานะ
อาจารย์กูอาจารย์สามดูนะ
กูรู้แล้วกูได้พามันมาที่โลกนี่ไง ให้หยุดพิธีกรรมเพียงเท่านี้ก่อนนะสาม งั้นกูมีอะไรต้องสาสางไงวะ
ทำอะไรก็ทำไปเถิด
รู้สึกว่าเหมือนมีเด็กชายคนหนึ่ง ตามมานะ
นั่นไง
กูว่าเองไม่ได้คิดไปเองหรอก
ข้ารู้สึกตั้งนานแล้ว
เอาท่านเห็น
เอ็งเข้ามาทำอะไรในป่านี่
ผมเหรอครับ ผมจะเข้ามาหาอาจารย์วลีครับผม
มันคือใคร
เป็นคนที่แบบเคยช่วยผมครับ อาจารย์สาม
เฮ้ยแค่ชื่อกูก็ไม่อยากรู้จักแล้ว ชื่อบ้าชื่อบออะไรวะ
เอ็งเข้ามาไม่กลัวตายหรือไง
ก็ ไม่ค่อยกลัวแล้วครับช่วงนี้
เฮ้ยมึงเข้ามาอย่างนี้เนี่ยมึงไม่กลัวตายหรือไงวะ
อาจารย์สามสวัสดีครับ
เออ
แล้วก็อาจารย์
เข้ามาแบบนี้อีก
ท่านนั้นชื่ออะไรผมจำผมหลงๆลืมๆชื่อครับ
หาเพื่อนข้าอยู่
เฮ้ยมึงรู้จักด้วยเหรอ
เคยได้ยินแต่ผมยังไม่เคยเจอตัวจริงอะครับ
ไอ้สามมึงรู้จักไอ้เด็กนี่ด้วยเหรอ
ข้าไม่รู้จักหรอก ไม่รู้มันรู้จักชื่อข้าได้ไง
ผมเป็นเพื่อนกับแดงครับผม
เจ้าแดงเหรอ
ใช่ครับ
ข้าไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยมึงมั่วหรือเปล่าวะ เฮ้ย
ผมไม่ได้มั่วครับ
หรือว่ามึงอ้าง
ผมไม่ได้อ้างผมพูดจริงๆครับ แต่แค่พวกผมแค่แบบไม่ค่อยได้เดินทางด้วยกัน
ข้ากำลังฝึกวิชากับเพื่อนข้า เอ็งเข้ามามั่วๆเดี๋ยวเอ็งก็โดนหรอก
ผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะออกจากป่านี้ไป
ไม่เป็นไร
ผมจะไม่พูดอะไรเลยครับ
ข้าอนุโลมให้รอบนี้ ถือว่าเป็นวันดีของข้า
เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้
ผมก็นัดกับอาจารย์เขาไว้แต่เช้า ผมก็เลยแบบรีบเดินทางมาแต่เช้า
แต่กูว่ามึงอาจจะสอดรู้สอดเห็นอยู่นะ
แต่ผมจะไม่พูดอะไรสักอย่างครับ ถ้าผมเจอ ผมจะปิดหูปิดตาทุกอย่าง ถือว่าเรื่องนี้แบบไม่เคยอะไรเกิดขึ้นอะไรขึ้นมาเลยครับ
เอ็ง
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมึงก็พูดซะ
อ๋อ
ไอ้นี่
ผมแค่แบบกลัวอาจารย์แบบไม่พอใจอะไรแบบประมาณนี้ครับ
ข้านึกว่าเป็นผีป่าข้าจะจัดการมันอยู่แล้ว
เมื่อกี้เนี่ย กูเกือบเสกตะปูเข่าท้องมาแล้วนะ
อืม
ถ้ามึงไม่เจอ
เอ็งนี่ยังใจร้อนเหมือนเดิมเลยนะไอ้กวง
เฮ้ยมันก็ต้องใจร้อน ไม่ใจร้อนก็ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็มีเรื่องเล่าไปเล่าโน่นเล่านี่เล่านั่น
เอ็งเผาๆลงบ้าง
เฮ้ยกูก็อยากจะเผานะ แต่ว่า กูก็ทนดูไม่ได้เว้ย
เอ็งชื่ออะไรไอ้หนุ่ม
ผมเหรอครับ ผมชื่อโอครับ
โอ้หรือ
ครับผม
เออชื่อมันก็ดีอยู่นะ ดูแล้วมันอาจจะเป็นคนซื่อสัตย์นะ ไอ้นี่เนี่ย
แล้วท่านเขาว่านี่ฝึกอะไรกันบ้างอ่ะผมขอสอบถามได้ไหมครับ
เฮ้ยไหนมึงบอกว่ามึงไม่ได้ตั้งใจมาดูไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมอยากรู้พวกท่านมาฝึกอะไรกันบ้างอะครับ
แล้วมึงจะถามทำไม
ถาม
เอ็งไม่สมควรรู้หรอก
ขอโทษครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ เด็กอย่างมึงเนี่ยไม่ควรมารู้ไม่ควรมายุ่ง
ครับผม ถ้าอาจารย์ไม่บอกผมก็จะไม่รบกวนถามอะไรแบบเซาซีเลยมากมายนะครับทุกอาจารย์
เออไอ้กวง วันนี้เราไปไหว้ศพท่านอาจารย์เราดีไหม
ให้ก็ดีนะ
ครบรอบ100 ปี เราจะต้องไปเคารพท่านอาจารย์ก่อน เราเป็นศิษย์เขาทั้งคู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว กูขอดูก่อนว่าไอ้เด็กนี้เนี่ย มันมีพิษมีภัยอะไรไหม
ไม่ผมไม่มีพิษมีภัยเลยครับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ทำอะไรอ่ะ ลง น้ำทำอะไร
เอ็งระวังตัวให้ดี ไอ้กวง มันใจร้อน ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย
มันคิดจะทำอะไรมันก็ทำของมันเลย
เฮ้ย
ครับผม ท่านเรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
ดูแล้ว มันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะ
ครับผม
กวง
เออ
เอ็งได้เสื้อมาจากไหนเหมือนข้าเลย ข้าได้จากลูกศิษย์ข้า
กูก็ได้มาจากเด็กๆคนหนึ่งอะแหละ
มันเป็นใครลูกศิษย์เองหรือเปล่า
เสื้อพวกท่านสวยมากเลยครับท่าน
พวกมึงให้กูนี่แหละพวกลูกศิษย์มึงอะ มันให้กูมา
เสื้อพวกท่านสวยมากเลยครับ
เฮ้ยแล้วมึงไม่มีใส่เหรอ
ผมไม่ได้ใส่ผมไม่มีใส่อย่างนี้ครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
เออเหรอ
ใช่แล้วครับท่าน
เอ็งก็อย่าไปกวนมันเยอะ
เฮ้ยมึงมาจากไหนวะตอนแรก
เด็กมันกลัว
มาจากหมู่บ้านข้างล่างครับผม
ตรงไหน
หมู่บ้านข้างล่างอะครับไป
หมู่บ้านข้างล่างนี่ตรงไหนวะ
โอ้ยผมก็ไม่ได้ตอบไงทาง ผมอยู่ใกล้กับพวกบ้านใกล้ๆพวกบ้านแดงอะครับ
เฮ้ยจากกูดูเนี่ยมันไม่ใกล้นะ
จะมัน
ห่างกันเกือบ2 กิโลเลยนะ
ท่านรู้ได้ด้วยเหรอครับ
นี่เอ็งโกหกพวกข้าหรือไง
ไม่ใช่มันก็แบบมัน แบบ
เฮ้ยกูทำสมาธิกูรู้ทุกอย่าง สมาธิกูรู้ยันอนาคตของมึงด้วยกูจะบอกให้นะ
อืม ถ้าผมทำอะไรผิดไปผมต้องขอ
เฮ้ยมึงไม่ผิด มึงไม่ผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่า มึงเข้ามาแล้วไม่ใช่พวกกูสองคนเนี่ยมึงอาจจะตายได้นะ
ใช่ครับท่าน
เฮ้ยถามมึงอยากสอนอะไรก็สอน เดี๋ยวมือเดี๋ยวตีนกูจะลั่นเอา
ท่านใจเย็นครับ
เอ็งใจร้อนเหมือนเดิมเลย ข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอก เอ็งเข้ามาเอ็งก็ดูด้วยทีหลัง
ครับผม
ถ้าเอ็งเจอคนอื่นไม่ได้ใจดีเหมือนพวกข้าหรอก
เฮ้ยที่กูพูดเนี่ย กูเป็นห่วงเฉยๆนะ
ครับผม
กูไม่ได้จะมาทำร้ายอะไรมึงนะ
นี่ถ้าเอ็งเจอไอ้เสือเมฆเอ็งจะทำยังไง
ใช่ครับ ผมเหรอ ผมก็เจอกันมาครั้งสองครั้งแล้วครับ
เอ็งเคยเจอแล้วหรือ
เคยเจอแล้วครับ
แล้วเอ็งเป็นยังไงบ้างมันทำอะไรเอ็ง
ก็ มันมีหลายอย่างผมถ้าผมพูดไปแล้วผมจะร้องไห้ออกมาครับท่าน
แสดงว่าเอ็งมีของดีนี่เขาถึงรอดออกมาได้
ไม่ใช่ครับผม แต่คนที่ผมรักแต่เขาจากกันไปหมดเลยครับผม
มันฆ่าครอบครัวเอ็งหรือ
เป็นไม่เชิงครอบครัวแล้วเป็นอาจารย์ของผมแล้วก็ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ผมรับเป็นน้องของผมครับผม ได้จากผมไปทุกคนเลยครับพอไอ้เสือเมฆมันฆ่าไป
ข้าก็ตามล่ามันอยู่ไอ้เสือเมฆ ข้ามาฝึกวิชากับเพื่อนข้าก่อน
แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เจอมันไม่รู้อยู่ช่วงนี้มันหายเงียบไปเลย ผมก็
เอ็งก็อย่าอวดดีไปสู้กับมันล่ะ
ผม
เดี๋ยวเอ็งจะตายเปล่าๆ
ไม่สู้ก็ไม่ได้ครับท่านแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเล่น มันปล่อยของวิชาอาคมใส่ผมเลยแบบเล่นของใส่ผม
คนธรรมดาอย่างมึงเนี่ย เขาแค่เล่นของใส่มึงอาจจะตายได้ทั้งครอบครัวเลย
วันนั้นมันก็เล่นผม
ถ้าเป็นไปได้ไปกับคนที่มีวิชาอาคม
ครับ
มึงอย่าอวดเก่ง
ครับผม
นี่ข้าเตือนแล้วนะ
ครับผม
ไปกับคนที่มีวิชาอาคม คนที่ไว้ใจได้ ไม่ใช่ไปเอง
อืม
เด็กอย่างมึงเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
ถ้ามันอยากทำจริงๆเอ็งตายแล้ว ไอ้เมฆเนี่ยข้ารู้นิสัยมัน
อืม อืม
นั่นแหละ ถ้ามึงจะไปหาหรือว่าจะไป ต่อกรกับมันก็ไปกับคนที่มีวิชาอาคม
ได้ครับท่าน
ไม่ใช่ไปเอง
แต่วันนั้นผมแบบบังเอิญฟุกไปเจอไงครับท่าน ผมก็ไม่อยากจะเจอมันหรอกแต่แบบ มันบังเอิญเจอผมก็ต้องแบบเผชิญหน้าผมก็ต้องสู้แบบถ้าผมไม่สู้มันก็ฆ่าผมเหมือนกันนะท่านตอนนั้น
ฟุกเหรอ ฟุกแปลว่าอะไร
อะไรนะครับ
บังเอิญหรือเปล่า
บังเอิญครับ
บังเอิญไปเจอฟงฟุกอะไรข้าไม่รู้เรื่อง
ฟุกก็คือ
เฮ้ยมึงเจอเนี่ยอันดับแรกกูให้มึงเพ่นให้ไวที่สุด
ครับท่าน
ของเนี่ยไม่ใช่จะเอาออกกันง่ายๆนะ
ใช่ครับ
เอาชีวิตเองให้รอดก่อน เข้าใจไหมถ้าเองเจอ
เข้าใจครับ หลังจากนี้ผมก็คงจะไม่แบบบ้าบินแบบนี้แล้วครับผมก็จะ
อย่าไปอวดดีกับมันเยอะ
คิดไตร่ตรองให้ดีก่อน
เจอแล้วก็วิ่งหนีให้ไว
ครับผม
แล้วหาคนที่ไว้ใจได้ดูแลเราได้ มึงนี่เถียงเก่งว่ะ
ผมไม่ได้เถียงเก่งครับผมแค่
เนี่ย มึงเถียงอยู่เนี่ย กูพูดมึงก็เถียงอยู่จอด
ผม ไม่ใช่ครับผมแค่
แล้วบอกว่าไม่ได้เถียง
อยากจะบอกท่านในนี้
เนี่ย มันเถียงอีกแล้วเนี่ย
ผมยังไม่ได้เถียงท่านเลยนะครับผม
ตวงเองก็ไปแกล้งเด็ก
เฮ้ยมึงดูมันบอกว่ามันไม่เถียงมึงดู เฮ้ยผู้ใหญ่พูดเนี่ยต้องเงียบ
ครับผม
ไม่ใช่เถียง เนี่ยมึงเถียงอยู่มึงบอกว่ามึงไม่ได้เถียง
เด็กมันกลัวหมดแล้วเจ้าตวง
เฮ้ยมัน ไม่กูสอนมันไม่กลัวหรอกมันก็พอมีประสบการณ์ไอ้เนี่ย ดูมาแล้ว มันก็มีประสบการณ์ไม่ใช่มันไม่มี
แสดงว่าเอ็งมีของดีติดตัวมาสิเอ็งเข้ามาอย่างนี้
ก็มีมีดอาคมติด
มันก็มีแล้วอีกอย่าง
เจ้ากวง เอ็งไปทดลองวิชากับมันหน่อยสิ มันมีของดี
เอาเหอะ
ว่าผมจะสู้ท่านกวง
กูทำมันไม่ลง
ข้าแค่หยอกเล่นเฉยๆเอ็งไม่ต้อง
ผมสู้ไม่ไหวแล้วครับ
แต่ว่า
ตกใจไป
มันก็พอมีวิชานะมันก็ไม่อะไรนะไม่ใช่วิชาหรอกแต่ว่า
มีของดี
มันก็พอมีของดี
ข้าสัมผัสได้
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยมันตายคาที่แล้ว มันก็เป็นคนดีเข้าใจไหมเวลามันเดือดร้อนอย่างเงี้ยน่ะคนก็มาช่วยมัน แสดงว่าไอ้เนี่ยมันยังไม่ถึงคราวตายแล้วอีกอย่างมันเป็นคนดีอยู่ ไอโอเนี่ย เพียงแค่ว่ามันซื่อๆใสๆ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยมันก็นิสัยดี เฮ้ยแต่ว่าลุงอยากจะขออย่างหนึ่งได้ไหม
ขอแล้วครับท่าน
อย่าเถียงได้ไหม
ได้ครับผม
เรื่องอื่นมึงดีไปหมดแล้ว แต่เรื่องเถียงผู้ใหญ่เนี่ยมึงต้องปรับเปลี่ยนนะ
ครับผม
เอ็งก็ฟังเอาไว้เงียบๆเอาไว้
นั่นแหละโอ
ครับ
ชื่อโอใช่ไหม
ใช่ครับผม มีชื่อหนึ่ง
ดูแลตัวเองให้ดี เฮ้ยเดินมาเอาของดีกับกูนี่
ชื่อ
กูบ่นไปแล้วกูสงสารมึง
เอ็งนี่ไล่ให้ของดีคนอื่นไปทั่วเลยนะ
กูให้มันเนี่ยแหละคนที่สามเนี่ย ไม่มีใครแล้ว
ผมขอบพระคุณมากครับ
เก็บไว้ให้ดี
ครับผม
ติดตัวอย่าให้หาย ของนี้จะเป็นของป้องกันชีวิตของเอง
ครับผม
และครอบครัวของเอง และของที่จะเข้ามาในตัวของเอง เอาไป เก็บใส่กระเป๋าให้ดี ห้ามให้มันต่ำไปกว่า ห้ามวางต่ำกว่า
กางเกงใช่ไหมครับท่าน
ข้อเข่าของมึงนะ
ได้ครับท่าน
ห้ามต่ำไปกว่านี้เลย ไม่งั้นของเสื่อม
แล้วผมไว้กระเป๋าเสื้อผมเนี่ยครับ
ให้มึงไปเถอะได้ไหม เดี๋ยวกูจะทำวิชากันต่อแล้ว
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่ากูสองคนจะไปต่อก่อนกับไอ้เสือแม็ก
ครับผมผมก็จะไม่กวนอาจารย์สามกับอาจารย์กวงครับผมต้องขอตัวลาแล้วครับ
เฮ้ยมึงไม่กลัวหรอกมึง กูเข้าใจมึง เจอก็ต้องพูดคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
เวลาเข้าป่ามึงไม่ผิดหรอก
เอ็งจงไปได้แล้วข้าจะฝึกวิชากับเพื่อนข้าก่อน
ครับผมขอตัวลาแล้วครับท่าน
โชคดีนะหนุ่ม
ไปดีมาดี
ครับครับ ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเจออะไรก็วิ่งนะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าจนตรอกจริงๆก็ต้องสู้แหละมึงทำถูกแล้ว
ครับผมงั้นผมขอตัวลาแล้วครับ
โชคดีนะ
แล้วผมจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้อย่างดีครับท่าน
มึงจะบอกก็ได้กูไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อครับผม
มันไม่ได้เป็นความลับ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
แต่ว่ายังไม่มีใครรู้เลยไม่ใช่เหรอครับท่าน
ใช่
กูก็กะจะบอกเนี่ยแหละแต่มึงมารู้แล้วกูก็ไม่อยากให้มันเป็นความลับแล้ว
อืม อ๋อ งั้นก็เดินทางปลอดภัยครับท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เฮ้ยกูปลอดภัยอยู่แล้ว
ครับผม
กูเนี่ยที่หนึ่งอยู่แล้ว
<laughs> งั้นผมก็ต้องขอตัวลาแล้วครับ
เฮ้ยโชคดีนะ
โชคดีครับท่าน
เอ็งมาฝึกวิชากับข้าก่อน
ฝึกวิชาอะไรล่ะครับ
ได้
ท่านจะให้ผมฝึกวิชาอะไรล่ะครับ
ไม่ข้าบอกถึงเพื่อนข้า
อ๋อ
บอกเอ็ง
ผมคิดว่าบอกผมครับท่าน
เอ็งไปได้แล้ว
เอ็งจะมาฝึกวิชาอะไรกับข้าเอ็งยังเด็ก
อ๋อ
เดี๋ยววันหนึ่งเอ็งก็ต้องเจอทางที่ดีแหละหนุ่ม
ครับผมครับผม
ไหนไอ้กวง ลองเสกตะปูเข้าท้องข้าทีสิ วิชาเอ็งยังเหมือนเดิมไหม
กูอยากให้เด็กคนนี้มันไปก่อน
ลงไปได้แล้ว
ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ ผมจะขอแอบปากมอง
กูไม่ได้ถึงสายมันดำอะไร
อาจารย์ฝึกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผม
เองไม่โดน
ข้ารู้ว่าเอ็งเสก
แป๊บนึงทุกคน
เฮ้ยกูทำได้มากกว่านั้น
ข้า
มันเคยไปแล้ว
ทุกคนดูอาจารย์
เอ็งเสกควายธนูมาสิ ข้าอยากเห็นจริงๆเลย
เฮ้ยมึงมองไม่เห็นหรอก
ฮ่าฮ่า
วิชามันยังอ่อนกว่ากู
ผมขอมองแอบดู ท่านฝึกกันก่อนนะทุกคน
เฮ้ยสงสารมึงไม่เอา
ข้าป่ามาหมดแล้วเอ็งไม่รู้หรือไงเสือไฟ
เฮ้ยมันไปยังวะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ็งรู้หรือไม่ว่าข้าตัดหัว น้องไอ้เสือเมฆมา
เฮ้ยมันไปยังวะ เฮ้ย
เราจะต้อง แบบนี้แหละ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันยังแอบดูอยู่ ไอ้หนุ่ม หนุ่ม ไอโอ
ครับผม
ข้าเห็นอยู่เอ็งยังไม่กลับเองหรือไง
มึงนี่นะ
ผมขอดูท่านฝึกวิชาก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
มันรู้สอดเห็นจริงๆข้าว่าไอ้เด็กนั่นมันนั่งแอบมองเราอยู่ เราทำยังไงดีเจ้ากลวง
แล้วไปหาที่ ฝึกวิชาที่อื่นดีกว่า
ถ้าเป็นคนอื่นข้าจัดการได้แล้ว เห็นมันเป็นเด็ก
เออ ธรรมดาที่ว่ามันอยากจะรู้ เพราะว่า มันไม่เคยเห็น ไม่แปลกที่ว่ามันอยากจะรู้ไม่ต้องไปอะไรกับมันหรอก
ระวังผีหักคอเอ็งเอานะข้าเตือนแล้ว
เฮ้ยอย่าไปอะไรกับมันเลย
ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะไอ้สาม
อาจารย์ให้ของดีกับผมมาแล้ว
ไอ้กินยาชามั้งมันเปรี้ยวปาก เฮ้ย
ทุกคน
โอ้
ผมก็จะไม่กวนอาจารย์เขา
ข้าก็เจ็บ
อีกแล้วนะเพราะว่าแต่ถ้ากวน อาจารย์เขาอะไรมากกว่านี้นะ มันจะไม่ดีนะทุกคน
เอ็งมาให้ข้ารักษาดีไหม
โอ้ยไม่เป็นไร
ผมคิดว่าผมจะไปนะทุกคน แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับพี่ๆทุกคน ท่านนะครับ